เดินเข้ามาในป่านะคะ เดินมาออกกำลังกายเนี่ยมาเจอลูกแพรป่า ในป่าเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมฮะ ลูกแพร เห็นลูกไหมคะ ตอนนี้มันยังไม่สุกเลยค่ะ โอ้ยนะคะบนต้นเต็มไปหมดเลย มันอยู่ในป่านี่นะคะ มีแอปเปิลป่าด้วย นะคะ อันนี้คือลูกแพรนะคะ ก็เดินไปเดินมานะคะ ก็มาเจอคุณลุงเนี่ยค่ะซึ่งเป็นเจ้าของที่นะคะ ป่าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะนางก็หว่านเมล็ดพืชพันธุ์ไม้แบบว่าผสมผสานไปหมดเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่ดินของรัฐบาลนะคะ ก็เห็นคุณลุงยืนเก็บผลไม้อยู่แล้วก็เลยเดินเข้ามานะดูสวนป่าของคุณลุงนะคะ นะคะ ก็มีผลไม้ป่าเต็มไปหมดเลยนะมีแอปเปิลมี ลูกพีชลูกแพร นะ
Yaptı.
อันนี้ก็จะเป็น
Ha burası mutlaka yabani hayvanlar
ลูกไหน นะลูกไหนเนี่ยลูกไหนลูกเขาเรียกว่าลูกพุนนะคะ เนี่ยต้นเนี้ยนะคะ ลูกพุน Efendim?
Dedim yabani hayvanlar.
อ๋อ Hayvanlarla burası geliyor. นี่ค่ะคุณลุง กำลังเก็บลูกเขาเรียกว่าลูกเอริกนะคะก็คือลูกพุนนะคะเมื่อกี้นี่เก็บให้ด้วย นะคะ ลูกหวานมากเลย ลูกสีเหลืองๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่เก็บเป็นถุงเก็บให้เป็นกำเลย นะคะ Çünkü ben burası de sık sık spor yapıyorum. Geziyorum.
İyi
<laughs> Evet, meyveleri koydum.
yapıyorsun. Şöyle üst taraflardan dolaşsanız daha komple her tarafı görürsünüz ama içinde fazla dolaşmayın. Yabani hayvan olabilir. Yani yılan olabilir, bilmem ne olabilir. O tür şeyler olabilir.
Evet, evet.
Dikkatli olun.
<laughs> Teşekkür ederim. Bazı kedileri yemek <laughs> veriyorum sokakta. <laughs> นี่นะคะ นะคะเนี่ยค่ะ เป็นลูกนะคะ อ๋อ คุณลุงเป็นเจ้าของสวนป่านี่เองนะคะ นะคะ เมื่อก่อนเดินผ่านเห็นเชอร์รี่เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เลยเดินเข้ามาดู นะคะ Tamam abi gideceğim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
นะ
İstersen biraz daha alayım.
<laughs> Ne?
Biraz daha vereyim.
อะไร โอเค เก็บให้อีกแล้วนะคะ เต็มไปหมดเลย <laughs> ใจดีมาก นะคะ
Çantamı getirir misin?
อ๋อนั่นเราจะยื่นให้อีกแล้วนะคะนี่นะมือคุณลุงเก็บให้นะคะ ใส่ในกระเป๋านะคะ โอเค Çok teşekkür ederim นะ
Afiyet olsun.
นะ Gidiyorum นะคะ İyi günler เจอกับคุณลุงเมื่อกี้เนี่ยนะคุณลุงเอาพืชผลไม้มาหว่าน ไว้เต็มไปหมดเลย นะฮะเนี่ยค่ะ นะคะนี่ต้นนี่คือลูกพรุนนะคะ นี่ค่ะ ลูกพรุนลูกพรุน นะคะ นะคะ นี่ก็ลูกพรุน เอ๊ะก็ยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะป่าเนี่ยเป็นป่าแบบเหมือนป่าดงดิบเลย นะคะเดินผ่านมาบ่อยตลอดมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิล นะคะเนี่ยนะคะนี่แอป นี่ก็เป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิล นะคะ ก็สงสัยนะคะว่าเดินออกกำลังกายป่านี้ตลอดทุกวันนึกว่าแต่เป็น ของเทศบาลไม่มีเจ้าของ ของรัฐบาล นะคุณลุง นะคะ ปล่อยเป็นป่าเป็นเอาผลไม้มาหว่านปู นะนี่ก็ลูกพรุนนะคะลูกพรุนเห็นไหมเวลาเขาสุกแล้วก็จะเป็นสีม่วงอะค่ะ ลูกพรุนนะคะ ตรงต้นดกเต็มไปหมดเลย นะคะ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะ เห็นไหม โอ้ เห็นไหมคะดกมาก ดกจังเลยค่ะนะคะ บังเอิญมาเจอเจ้าของที่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ยนะคะ นะ เลยเข้าไปคุยเข้าไปถามเมื่อกี้เนี่ย นะยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผลไม้เต็มป่าเต็มสวนนี้เลย นะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะในเมืองอยู่อาศัยนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ คุณลุงเขาก็เหลือที่ตรงนี้ไว้นะคะ นะที่ตรงนี้น่าจะประมาณสักประมาณไร่กว่าๆนะคะ ปลูกเป็นป่า นะแล้วก็ภายในสวนนี้นะคะก็ผลไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะ ก็มาเดินออกกำลังกายแถวๆนี้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ นะ
ค่ะนี่ก็เป็นสวนป่านะคะของคุณลุงที่อยู่ข้างทางนะคะ
คุณลุงใช้ในการปลูกป่านะคะ ต้นไม้หลากหลายชนิดนะอยู่ในสวน
ค่ะตอนนี้ก็เดินขึ้นมาบนเนินเขานะคะและเขียวๆนี่ก็คือสวนของคุณลุงนะคะ ดิฉันก็จะเดินออกกำลังกายรอบๆสวนเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ ไปแล้วเราก็ เดิน กลับกันนะคะดิฉันก็จะเดินออกกำลังกายนะคะไปทั่วหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ทุกตอกซอกซอย นะคะ รับแสงแดด โอ้ย ดูดอกกุหลาบนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงไปหมดเลย นะคะกำลังสร้างตึก สร้างบ้านที่อยู่อาศัยกัน นะคะ แดดร้อนนะคะ แต่ว่าลมเย็น ดิฉันชอบเดินดูชมไปทั่ว หมู่บ้าน นะคะหมู่บ้านนี้ก็อยู่แถบชานเมืองนะคะ คนตุรกีเขาจะชอบปลูกพวกไม้เลื้อยนะคะ ตามสวนบ้านเขา อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นหม่อนนะมีนกอยู่ข้างบนด้วย เป็นหม่อนขาว นะคะนี่ปลูกต้นองุ่นนะคะองุ่นตามรั้ว นะคะอันนี้ต้นมะเดื่อ นะคะ อันนี้ก็ต้นเชอร์รี่นะคะ อันนี้ต้นเชอร์รี่นะคะ เราเก็บหมดแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> แม่คะบา ทับทิมอันนี้ก็ต้นลูกพีชนะคะ ลูกพีช จะเป็นพวกต้นวอลนัทนะคะ ถั่ววอลนัท นะคะ เนี่ยเดินชมไปทุกตอกซอกซอยนะตามรั้วบ้านเขาก็ปลูก องุ่นอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ต้นองุ่นนะเนี่ยตอนนี้ผลไม้กำลังออกนะคะมีแอปเปิลมีพีชองุ่นก็จะปลูกตามรั้วอย่างเงี้ย ใบองุ่นนี่ก็กินได้นะคะเนี่ยใบองุ่นเนี่ย นะคะ กินได้นะคะ เดี๋ยวเดินออกกำลังกายเดินขึ้นไปข้างบนต่อ อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรนะคะคล้ายๆต้นกระถินเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยดอกไม้เนี่ยองุ่นนะคะ นี่ต้นองุ่น แล้วก็ปลูกตามรั้ว ก็เดี๋ยวประมาณสิงหาเนี่ย นะคะ องุ่นก็จะเต็มแล้วค่ะ <laughs> Merhaba.
Nereye bakıyor?
<laughs> Spor yapıyorum.
He, sen nereli?
<laughs> Spor. Ben Taylandlıyım.
Antalya.
Taylandlıyım.
An
Thailand biliyor musun?
He, duydum.
Duymuşsun.
<laughs>
Okey. Ben spor yapıyorum.
He, güzel.
<laughs> Çünkü hava güzel. <laughs> Güneş ama
Evet. Sen nerede oturuyorsun?
Emlak Konut'ta oturuyorum.
He, araba geliyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi.
Tamam. Çok memnun oldum.
อันนี้ก็จะเป็นหอพักนะคะหอพักนักเรียน นะคะนะคะ แถวนี้ก็จะมีโรงเรียนนะคะเป็นโรงเรียนเหมือนเกี่ยวกับโรงเรียนเทคนิคพวกเทคนิคอาชีวะนะคะอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอพักนักเรียนหอพักนักศึกษา นะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จะ เดินกลับบ้านแล้วนะคะ อากาศลมเย็นมากเลย นะคะ กำลังเดินขึ้นเขาต่อ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน นะคะโรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนประถมโรงเรียน มัธยมนะคะอยู่ด้านหน้า นะคะที่ผ่านมา เมื่อกี้นี่ก็จะเป็นหอพักนักเรียน นะคะ ได้เดินออกกำลังกายเนี่ย รับแสงแดด นะ เนี่ยค่ะช่วงนี้ นะโรงเรียนปิดเทอมนะคะ ก็จะปิดประมาณ2 เดือน นะช่วงหน้าร้อน ก็จะไปเปิดเรียนอีกก็ช่วง หน้าหนาว นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะคะ เช้าเช้าสายบ่ายค่ำนะคะก็จะเดินออกกำลังกายนะคะช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ดี นะมีแดด นะอันนี้ก็จะเป็นลูก อีลิกนะคะเนี่ยนะชอบเดินดูตามสวนชาวบ้านก็คือ นะคะลูกพรุนหรือว่าลูกไหนนั่นเองนะคะ ที่คนไทยเรียกว่าลูกไหนนะคะ เพราะว่าตุรกีนั้นมีหลายสายพันธุ์มากๆเลย ค่ะ ตรงนู้นนะคะก็จะเป็นสนามบินนะคะเห็นไหมคะเนี่ยสนามบินนะคะ ของอิสตันบูลฝั่ง เอเชียค่ะนะคะ ทางนู้นนะคะก็จะเป็นสนามบินนะคะสนามบินอยู่ใกล้ๆนะคะนี่เองค่ะ
เดินมาก็มาเจอดอกไม้สวยๆนะคะข้างทางนะคะ
ขนาดดอกไม้ข้างทางนะนี่ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ